ค่ะครั้งที่ 14 ก็เขียนว่า
ทางวงดุริยางค์นะครับก็ได้
การจัดการแข่งขันกีฬาไทยคัพนะคะสำคัญและร่วมเป็น
ถึงจนวันนี้เป็นกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ภูมิในกองประสานราชการ
ราชบุรีนะครับ หมายเลข2
ไม่เข้า
ครับเทศบาล
ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
แก่ทีมสมุทรสาครวิทยาลัยนะครับจังหวัดสมุทรสาครและที่3โรงเรียนสามพรานวิทยาจังหวัดนครปฐม
ร้านทำเกี่ยวกับรถยนต์ใหญ่เลยอะ
นะครับ ผลปรากฏว่า สุพรรณครับ ครับปล่อยตัวมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวทราบผล
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะ ในช่องว่างที่2ค่ะเป็นทีมสมุทรสาครวิทยาค่ะ สำหรับนักกีฬาท่านแรกนะคะวริพิรมศรีดา
ครับปล่อยตัวแล้วสีเหลืองนะครับ ครับศิรินทานะครับบุญญากัดนะครับ
ไปอีก1 ปีหรือไม่นะครับแฟนบอลต้องทั่วไปนะครับในเขตภาค จังหวัดสุพรรณบุรีท่านพิภพบุญทันนะครับ ที่จะแข่งขันในระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 มกราคมและรางวัลชนะเลิศรับเงินรางวัล2
หญิงรอบชิงชนะเลิศสี ครับวิ่งผลัด3ขา4คูณ100 เมตรหญิงนะครับเชิญเลยนะครับ100 เมตรหญิงกับชายนะเตรียมตัวเลยนะครับ วิธิ
ปทุมธานีได้แก่ผู้เล่นหมายเลข3ครับ
จรมาเจอกัน นะครับ ครับไม่มีปัญหาครับหมายเลขจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับรับเหรียญรางวัลลิเธียมยูโรนะครับ ทีมหญิงนะครับ ครับประตู สิงห์บุรี